วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวละครใน dragon ball อีกแล้ว ช่วงนี้ผมอารมณ์พุ่งพล่านเกี่ยวกับ dragon ball มากๆ เพราะ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมติดเกม dragon ball Sparking Zero มากๆ จริงๆ ผมมีอีกร้อยแปดพันเรื่องหลายจักรวาลมากๆ เอาเป็นว่า รอให้ผมดูอนิเมะเรื่องนู้นเรื่องนี้ หรือเอาง่ายๆ รอให้มันมีเกมแบบวันพีซนารูโตะหรือเกมกันดั้มดีๆก่อน เดี๋ยวผมจะกลับไปพูดเรื่องอื่นแล้วกัน ซึ่งเกมมันมีเว้ย แต่มันมีให้ผมเล่นหรือเปล่า เช่น เนี่ย เกมมือถืออย่างพวกวันพีซนารูโตะเนี่ยของจีนเนี่ยดีๆทั้งนั้น แม่งไม่ยอมเปิดให้นอกประเทศเล่นดิมึงลงเอาลงคอมดิ เอาลงคอมแล้วก็เปิดให้นอกประเทศเล่นเนี่ย เดี๋ยวกูจะไปเล่นแล้วกูจะพูดเรื่องวันพีซหรือนารูโตะเลยเนี่ย แต่วันเนี้ยจะมาพูดเรื่องตัวละครใน dragon ball ก่อนละกัน เพราะยังมีอีกหลายตัวที่อยากจะพูดถึง และ Sparking Zero ก็ยังไม่หมดอนาคตนะตอนเนี้ย วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวละคร gohan ลูกชายของโกคูก็แล้วกัน เข้าเรื่องเลย ตอนแรกเนี่ย ดู dragon ball Z เนี่ย เริ่มมาก็คือที่ลาดิสมาบุกโลกเนี่ย ผมก็เฉยๆกับ gohan นะ ไม่ได้รู้สึกอะไรอะแต่รู้สึกสนุกนิดนึงตรงที่ว่า อ๋อ ไอเด็กเนี่ยดูขี้แงงอแงดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัย แต่พอถึงคราวคับขันขึ้นมาโอ้ย มันสามารถเร่งพลังขึ้นมาได้เยอะอะซึ่งตอนที่สู้กับพวกเบจิต้าเนี่ย มันก็มีฉากเบ่งพลังเหมือนกันไง คือไม่ชอบอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกว่ามันเท่หรือมันดีมันอะไรเลย ชอบอย่างเดียวตรงที่มันเร่งพลังขึ้นมาได้ในชั่วพริบตานี่แหละ ตอนในภาคฟรีเซอร์เนี่ย ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ก็เหมือนเดิมอะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย มันก็แค่เบ่งพลังอะแต่ที่มาเริ่มชอบจริง ๆ นะ ที่มาเริ่มชอบจริง ๆ เนี่ย ก็คือในช่วงภาคเซลเนี่ย ผมว่าใครก็ชอบทั้งนั้นแล้วอะตอน gohan กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สองอะโอ้โหสำหรับผมนะทุกตรงอะทุกตรงอะจะสมัยตอนเด็กเลย ยุค 90 เลยเห็นฉากนี้ครั้งแรก หรือตอนมาดูในอนิเมะเนี่ย ที่เด็กเอากลับมาทำเนี่ย จะตอนไหนทุกตรงคือแม่งเท่หมด คือชอบเลยชอบตัวละครตัวนี้เลย ไม่รู้เหตุผลอะไรทั้งนั้นแหละชอบชอบมากคือมึงเท่มาก สักพัก พอไปสู่ภาคบูผมจำไม่ได้ว่ามัน time skip ไปกี่ปีนะ ประมาณ 7 ปีหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นความเบียวของผมเองนะสำหรับผมอะมันดูเหมือนยุคสมัยอะมันเหมือนแบบ มันเป็นยังไงจะว่ายังไงดีอะมันเหมือนมันเป็นรอยต่อปะเหมือนแบบ เฮ้ย จบภาคเซล gohan แม่งเก่งที่สุดแล้วนะในตอนนั้นน่ะ สิ่งที่เลอค่าที่สุดคือซูเปอร์ไซย่าขั้น2พอผ่านไปมาภาคบูเนี่ยมันเหมือนเป็นรอยต่อกันแบบเฮ้ยมันเป็นยุค gohan ยุคซูเปอร์ไซย่า2แน่นอนแหละ ตอนนั้น ผมคิดว่า gohan ก็ยังเท่อยู่นะ แต่ พลังฝีมือมันตกลงไปเยอะแล้ว แต่ซูเปอร์ไซย่าขั้น2ในชุดเขียวกับชุดดำชุดเกสไซย่าแมนอะ ตอนที่แปลงร่างโชว์คิบิโตะอะเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2อะ ผมก็ว่ามันยังเท่อยู่ดีอะ แล้วก็ อ๋อใช่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยต่อเป็นยุคสมัยจริงๆนะเพราะตอนต้นภาคบูเนี่ย ทางผู้แต่งหรือในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยเขายังให้ ราคา ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2ไว้เยอะนะ เพราะจะยังไม่มีเกินเลยเกี่ยวกับการฟิวชั่นหรือซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3เนี่ย อะไรอะไร limit ของเรื่องเลเวลของเรื่องก็จะกล่าวถึงแค่ซูเปอร์ไซย่าขั้น2เช่น เบจิต้าอย่างเงี้ย จะมาพูดเกี่ยวกับไอ้ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2เนี่ย ซึ่งแน่นอนณตอนนั้นมันมีทั้ง gohan ซูเปอร์ไซย่าขั้น2โกคูเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าขั้น2แน่นอนเลยว่า ฉากโกคูกับมาจินเบจิต้าเนี่ยสู้กันโคตรมัน และ เบจิต้าก็ไปสู้กับบูอ้วนก็มันอีกระเบิดตัวเองได้เท่มากแต่ก็ไร้ประโยชน์ และยุคสมัยของซูเปอร์ไซย่าขั้นที่2ก็จบลงแค่นั้นเพราะหลังจากนั้นมันจะเป็นยุคของการฟิวชั่น Ultimate gohan กับซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3แล้ว พอมาในภาคซูเปอร์เนี่ย โห ตอนที่ดูครั้งแรกนะ gohan แม่งโดน nerf ยับอ่ะ เฮ้ยแต่ผมเป็นคนที่แบบว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็น FC gohan นะตอนนั้นอ่ะคือผมลุ้นมากๆว่าเฮ้ย ผมเชื่อมากๆว่า gohan จะต้องกลับมาเก่งกลับมาเทพได้อ่ะ ซึ่งไอ้ภาคคืนชีพฟรีเซอร์เนี่ย ที่มันใส่ชุดวอร์มสีเขียวเนี่ยโอ้โห เวอร์ชั่นซีรีส์นี่แกงหนักเลยอะโดน อะไรนะมันโดนฟรีเซอร์ยิงพลังใส่ใช่ไหม แล้วมันก็เบ่งพลังจนพลังหมดเพื่อแบบ ให้พวกโกคูสัมผัสได้แล้วจะได้วาร์ปมาช่วยอ่ะ คือแม่งตาเหลือกอ้าปากอ่ะคนแม่งล้อยันชาติหน้าไอฉากเนี้ย คือผมชอบมันนะ ซูเปอร์ไซย่า ในชุดวอร์มเขียวเนี่ย ผมชอบมันนะแต่ยอมรับแหละว่ามันอนาถจริงโดน nerf ยับยับเลย ทีเนี้ย พอผ่านไปในศึกบทประลองจักรวาลเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันก็โอเคนะเว้ย ผมว่า Ultimate gohan เนี่ยสำหรับผมในภาคบูอ่ะ ผมรู้สึกว่า Ultimate gohan ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ คือมันเก่งมันเทพนะ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่อะที่ผมดูครั้งแรกผมรู้สึกแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่าในภาคซูเปอร์เนี่ย ไอ้ศึกประลองจักรวาลเนี่ย เฮ้ย Ultimate gohan ในอนิเมะมันเท่อยู่นะ มันมีฉากเด็ดๆนะ เคยเห็นคนพูดว่ายังไม่พอใจ ยังไม่พอใจ ในศึกประลองพลังสำหรับ gohan เนี่ยยังไม่ดีพอ เหมือนว่าเก็บแต่ลูกกระจอก เฮ้ย ผมว่ามันเก่งแล้วนะ มันได้บทดีๆเยอะแล้วนะ ในศึกประลองจักรวาลเนี่ย ก็ตามนั่นแหละ แล้วมันก็ผ่านไป พอเป็นในภาคมันชื่ออะไรนะ ภาคฮีโร่หรืออะไรนะ ไม่ใช่ฮีโร่ที่เป็นภาคพิสดารนะ ภาคซูเปอร์ที่มันใช้ชื่อว่าฮีโร่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย ไอ้ภาคเนี้ย มันไม่ได้สนุกมากนะ แต่ผมชอบพิโกโลส้ม กับ gohan บลีดว่ะ มันชื่อนี้เปล่าวะจำชื่อไม่ได้วะเออ ถึงมันจะเหมือนย้อมอ่ะ แต่ผมคิดว่าดีอ่ะ มันเหมือนแบบ มันเหมือนมันเอาซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สองมาย้อมใหม่อ่ะ แต่ก็up scale ขึ้นไปเป็นระดับเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบชอบมากเลย ในเกม Sparking Zero เนี่ย เพิ่งซื้อ DLC มาเลย เท่มากๆ แต่ยังเล่นไม่เป็น เดี๋ยวว่าจะเอามาเล่นเหมือนกันแหละ แค่นี้แหละ